มาจ้า วันนี้ครัวแม่ผึ้งมาแบ่งปันสูตรน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะคะ สูตรทำง่าย ทำตามแล้วอร่อยทันทีจ้า สูตรนี้ทำง่าย เครื่องปรุงน้อย แล้วก็หอมอร่อยลงตัว มาทำตามครัวแม่ผึ้งเลยจ้า อันดับแรกนะจ๊ะ จะเป็นขิง สาม ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริก สองถึงสาม เม็ด ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ในส่วนของพริก เพิ่มความเปรี้ยวหวานอร่อยลงตัวด้วยน้ำกระเทียมดอง สาม ช้อนโต๊ะค่ะ และแม่ผึ้งก็จะใส่เนื้อกระเทียมไปด้วยนะคะ ประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ต่อมาก็จะเป็นซีอิ๊วขาวจ้า สาม ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปได้เลย ตามด้วยน้ำส้มสายชู หรือจะใช้เป็นมะนาวสดก็ได้นะคะ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ในส่วนของน้ำตาลปี๊บนะคะ แม่ผึ้งจะใช้ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ ถ้าใครชอบหวานน้อยก็ใส่ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะพอจ้ะ เพิ่มความหอมอร่อยเข้มข้นด้วยเต้าเจี้ยว อันนี้ใส่ลงไป สี่ ช้อนโต๊ะจ้ะ ใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไป ครึ่งช้อนชา แล้วก็เติมน้ำลงไป สองถึงสาม ช้อนโต๊ะค่ะ จะเพิ่มสีสันแล้วก็ความเข้มข้นให้ดูน่าทานมากยิ่งขึ้น เสร็จแล้วก็นำไปปั่นได้เลย ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเราก็จะได้น้ำจิ้มข้าวมันไก่นะคะ แบบง่ายๆ ที่อร่อยมากๆ เสร็จแล้วจ้ามาดูกันเลยน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะคะ อู้หอมมากๆเลยจ้า นี่สีสันสวยกำลังน่าทานเลย นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ผึ้งตักให้ดูนะคะ ความเข้มข้นของน้ำจิ้มข้าวมันไก่แบบโฮมเมดสไตล์ครัวแม่ผึ้งนะคะ เข้มข้นมากๆ ตักน้ำจิ้มสูตรอร่อยเข้มข้นลงตัวเสิร์ฟได้เลยจ้า ข้าวมันไก่ร้อนๆรออยู่แล้ว ทุกท่านสามารถเติมขิง พริก แล้วก็กระเทียมลงไปได้เลยค่ะ ตามความชอบ น้ำจิ้มข้าวมันไก่แบบเข้มข้นหอมอร่อยลงตัว พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า น้ำจิ้มข้าวมันไก่สูตรนี้ สามารถที่จะแพ็คใส่ขวดแล้วก็เก็บแช่เย็นไว้ทานได้จ้ะ ประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ ถ้าอยากจะเก็บไว้ให้นานเป็นเดือน แนะนำว่าให้เอาแช่ช่องฟรีซไว้จ้ะ เวลาทานก็ค่อยนำออกมาละลายนะคะ ถ้าท่านชอบเมนูอาหารอร่อยแบบง่ายๆ สไตล์ครัวแม่ผึ้งอย่าลืมกดติดตามทาง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะจ๊ะ